สวัสดีแฟนเพจนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในพื้นที่อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ ก็เป็น พื้นที่ตั้งของร้านเลยนะครับ มาในรุ่น HANDURO นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ ก็เดี๋ยวจะพาชมนะครับ รายละเอียดงานอีกทีหนึ่งครับ อ่ะ ดูน้ำนะครับ ก้าวขอขวดน้ำจะขวดด้วยอ่ะ เป็น HANDURO นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ ท่อสองนิ้วนะครับโอ้น้ำพุ่งพุ่งแบบใสเลยนะครับ นี่ครับท่อสองนิ้วเทียบกับขวดน้ำดื่มประมาณนี้นะครับท่อสองนิ้ว อ่า น้ำแรงดีนะครับ ก็ลงปั๊มไป สามสิบสอง เมตรนะครับหย่อนปั๊ม สามสิบสอง เมตรบ่อ ห้าสิบ เมตรนะครับท่อสองนิ้วตลอดแนว น้ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับปั๊มตัวนี้เป็น HANDURO นะครับ ตัวแผงเป็นโมโน สี่ร้อย วัตต์นะครับ Half Cut Cell เป็นแผงเกรด tier one ของค่าย Seraphim นะครับ ก็เป็นแผงที่ได้รับมาตรฐานนะครับ ก็อยู่ในพื้นที่อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวพาดูแผงนะครับนี่ Seraphim อ่าดูในเพจชัดๆนะครับสี่ร้อยวัตต์ Seraphim นะครับ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องนะครับ อ่า control นะครับตอนนี้รอบปั๊มทำงานอยู่ที่ สามพันหกร้อย นะครับ กระแสอยู่ที่แปดแอมป์ วัตต์มาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับตามสเปคปั๊ม โวลต์อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับก็มีเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ก็ซันทีกันฟ้านะครับใส่ให้ครบนะครับ ก็มีระบบตัดน้ำแห้งในตัวนะครับตัวนี้ ถ้าน้ำแห้งก็ตัดเป็นโค้ด error พี สี่สิบแปดนะครับ ก็เลี้ยงปลานะครับ โครงการเลี้ยงปลาเป็นของอ่าพ่อกำนันตำบลลาดควายนะครับอำเภอศรีเมืองใหม่นี่ ก็มีบ่อนะครับ ตอนนี้หน้าฝนยังมีน้ำอยู่นะครับ อ่าหน้าแล้งก็น้ำก็จะแห้งนะครับ จึงต้องเตรียมระบบสำรองนะครับ จากน้ำบาดาลพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ก็ทีมงานเข้ามาดูแลให้นะครับที่ หน้างานนะครับ ก็เบอร์ติดต่อศาสตราบนโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวฝากไว้ในคลิปเลยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า นะครับ
ของเราแล้วก็เห็ดก่อนแล้วก็ยังสั่งแล้วเอาก่อน แล้วแล้วเอาหาหมื่นสองของเราแม่แล้วเอาสามแผงแต่ว่าเขาว่าคือจะ
ไม่
น้ำแรงยังเทศไหมตอนตอนนี้น้ำโอเคอยู่นะครับ ครับ กะ
เต็มเต็มท่ออยู่
เต็มท่ออยู่
ครับครับ
เขาติดตั้งมาจากเดือนหรือบุตัวนั้น
ห้วยหมูห้องมันอยู่พวกเขาพอปีแล้วบ่
เนาะโดนเติบเหรอ
ประมาณสิบเดือนนี่แหละ
ครับ
โอเคอยู่
โอเคอยู่เนาะ
โอเค
ฝากแน่ฝากแน่
โซลาร์เซลล์โอเคครับ
โอเคท่านแนะนำไอ้ผู้อยากได้ปะ
ผม โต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 นี่ผมก็แนะนำไปหา เจ้าเลย
โอ้ตัวนี้วะขอบคุณครับ ตอนนี้งานติดตั้งก็เก็บ ท่อร้อยสายนะครับ เรียบร้อย ขึ้นมาตู้นะครับ ก็โค้ด error นะครับ มี พี สี่สิบแปด น้ำแห้ง พี แอล แดดอ่อนนะครับ แล้วก็ พี สี่สิบสาม สายปั๊มขาดนะครับ ก็ให้เช็คนะครับ หรือโทร หาเราที่ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า นะครับ ฝ่ายเทคนิคคอยดูแลนะครับ ติดต่อเราได้ตลอด อันนี้แดดอ่อนแล้วนะครับ แดดอ่อนก็ดูเมฆนะครับ เมฆบังนะครับ ก็จะไหลประมาณนี้ นะครับ ก็ พร้อมส่งมอบนะครับสำหรับท่านที่สนใจติดต่อเราได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า นะครับศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์นะครับ จำหน่ายและติดตั้งแผง tier one นะครับ LONGi โซล่า Seraphim นะครับ หรือเป็นซันฟรีนะครับ ปั๊ม HANDURO ก็มีจำหน่ายนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ